สารคาแคร์ไอทีโซนโอเน็ต สุนิสาก่อสร้างร้านข้าวแกงใจแสน เจริญการบินครับและที่ขาดไม่ได้ครับ เครื่องเสียงดีมีคุณภาพครับวิสูตรซาวครับเงินไม่ต้องครับเรามาช่วยงานนี้ครับมาด้วยใจครับขอบคุณครับคุณวิสูตรซาวครับเสียงดีครับ ติดต่อได้ครับ ในราคาเป็นกันเอง
เกมเริ่มนะครับสนามหนึ่ง สีแดง พ่วงซิ่ง14ธีรพงศ์คณิกาออกขวาไป ให้กับภาคภูมิคุณเที่ยงภาคภูมิปไกลมาหน้าประตู โอ้ประตูแม่วิ่งหลอกครับตรงนี้ สามตูของคูโบต้ายังไม่ส่งรายชื่อยังไม่เห็นนะครับ ส่งมาหรือยังเอ่ย ใครว่างโอ้เราประกาศประชาสัมพันธ์ให้ทราบเป็นระยะเลยครับ ทีมไหนมาแล้วมารับมาส่งรายชื่อด้วยนะครับ เขียนชื่อนามสกุลใส่เบอร์
และที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณครับผอ.ครับ ชูวัฒน์ครับ ชูรัตน์ครับ สุขทรัพย์ครับที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ครับให้เราจัด ฟุตบอลให้เด็กๆและเยาวชนประชาชนครับได้เล่นและออกกำลังกายกันครับ ต้องขอขอบคุณมากครับ
ผู้ตัดสินสนามหนึ่ง ฝั่งนี้สุพจน์ยาดีฝั่งโน้นอมรทัพธรรมครับ ผู้ตัดสินสนามสองครั้ง ฝั่งโน้นสุพรรณคมินฝั่งนี้ก็รับพิตาทะเลลันครับ พ่วงซิ่ง ได้บอลสัญชัยเปิดมาให้กับธนานันท์สุเชียง บอลออกไปเอาถึงผู้รักษาประตูธนาดลสุเชียงครับ ที่สุภเทพศรีกรอบ สุภเทพได้ทะลุไปตรงนี้ ธนานันท์
คูโบ
ว่า
ต้า เอาใบรายชื่อครับ ไปติ๊กเบอร์เราด้วยครับเราได้บอกครับไว้นะครับไปติ๊กเบอร์เราด้วยครับ
จัดไกลนะครับตรงนี้ KP Advance เสื้อส้มสลับขาวครับ สีแดงบุ้มบุ้มสปอร์ต โอ้งานนี้มีทีม เข้มข้นมาเยอะเลยครับ พ่วงซิ่งธนานันท์สุเชียง คูโบต้าทางหมายเลข5หลังจากหลังว่าให้10ยังไม่ได้รายชื่อครับ สกัดติดสัญชัยได้อยู่ของพ่วงซิ่งออกมาครับ
คู่ต่อไปครับ เป็นคู่ ยุวชนครับอายุไม่เกิน12 ปีครับ เราจะแข่งกันสนามเดียวแล้วก็อีกสนามเราก็จะพักครับแล้วเราไปลงแข่งพร้อมกันนะครับของรุ่นประชาชน
รับไม่ได้ครับผู้รักษาประตูธนานนท์สุเชียง ภาคภูมิมาให้กับสุภเดชศรีกลับ สุภเดชออกขวามาให้ภาคภูมิหุ่นเที่ยงครับ พวกซิ่งสีแดงสีน้ำเงินคูโบต้า ภาคภูมิเปิดไกลมาไม่ผ่าน คูโบต้ายังไม่ได้รายชื่อครับ สุภเดชออกขวามา คูโบต้า เมื่อกี้ก็เลยมา ใส่มาให้ ใส่เบอร์ด้วยนะครับ
ระหว่างต่อจากคู่เด็กนะครับจะเป็นเกาะลากเสียดครับ จะเป็นเกาะลากเสียดครับพบวังยางนะครับ
บ่อสามแสนมีติดสโมสรเป็น2 คนเลยนะครับเนี่ย
ปลายสิ้นเดือนนี้ครับซึ่งซ้อมครับบอล11คนครับน่าจะ สิ้นเดือนนี้ครับฟุตบอลมวลชนครับหรือบอลอำเภอครับ น่าจะมีแล้วนะครับ ทราบข่าวมาแล้ว
ลายหลวงพ่อครับพวกซิ่งให้กับธนานันท์สู่เชียง เดินหลังให้ธีรพงศ์ โดนแซะด้วยนะครับคุณสินสุพจน์ยาดีให้ทางฝั่งพวกซิ่งได้ฟรีคิกครับ ภาคภูมิมุ่นเที่ยง ต่อไปให้สุภเดช สุภเดชกระชากโดนจิ้มออกไปครับ คูโบต้าเพื่อนๆใครที่ว่าง พอจะจำนักฟุตบอลได้มาใส่เบอร์ด้วยครับ คูโบต้า เบอร์ยังไม่ใส่ครับเขียนชื่อมาให้แล้ว ฝั่งสนามสองครับ KPS บ้านเสื้อสีส้ม สลับขาวสีแดงบูมบูมสปอร์ตครับ บูมบูมสปอร์ตนี่เป็นร้านจำหน่ายเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬาครับ อยู่ใกล้ๆสี่แยกสายเอเชียครับ ใกล้ๆร้าน
ใกล้ๆกับร้านกล่องกินหม้อน้ำครับ
กอบกิจมาน้ำส่วน KPS บ้านนี่ร้านจำหน่าย
โทรศัพท์มือถือ
อยู่หน้าเพชรโฮเทลครับ ไปได้ไหมธนานันท์สุเทียง ฟุตบอล11 คนนี่พ่วงซิ่งไประดับภาคถึงรอบรองชนะเลิศมาแล้วนะครับ ฟุตบอล11 คน Prime Minister ครับ ลูกมาภาคภูมิแม่ลูกนี้ หมายเลข 9ของพ่วงซิ่ง เรียนไกลสีทองอินครับ
ครับคือกำลังเสียครับ
ธีรพงษ์คณิกาออกมาให้สุภเดชศรีกลับ สุภเดช เปิดมาให้เกียงไกรศรีทองอินเกียงไกร โยก โดน นักฟุตบอลที่จะก้าวไปไกลๆได้ก็เริ่มจากฟุตบอลในตำบล ในหมู่บ้านเรานี่นะครับ แล้วก็เป็นไปได้แล้วด้วย หมอทุกสารติดสโมสรทั้งสองคนแล้วนะครับ ณัฐพงษ์สุดใจกับธีรวัฒน์แก้วสะแสน ธีรพงศ์ยังไหลไปหลังให้สุภเดชเปลี่ยนแนวออกขวามาให้ภาคภูมิขุนเที่ยง ภาคภูมิเข้ากลางให้สัญชัยลึกอยู่สัญชัยโยกออกขวา เปิดมาให้กับธนานันท์สู่เชียงคืนหลังมาธีรพงศ์ วณิกาจ่ายมาที่ว่างให้ธนานันท์เข้ามาชม ได้ไหม ผู้ถึงบอกแฮนด์บอลครับ ให้ทางฝั่งทีมคูโบต้า ได้ครับอิทธิพลพันธ์ครับ อิทธิเปิดไกลไป ภาคภูมิปล่อยออกมา0-0เลยครับทั้งสองสนาม สนามสอง บูภูมิสปอร์ตสีแดงสีส้มสีขาว KB Advance ต่างก็เคยได้แชมป์มาหลายสนาม ทั้งสองทีมนะครับ สุภเดชเปิดมา โอ้เกียงไกรสีทองอินจับไม่อยู่ครับตรงนี้ หัวผีมา ธีรพงศ์บอลลงได้ครับ ธีรพงศ์คณิกา ถึงบอลก่อนครับตรงนี้ บอล อยู่ที่สุวรรณ ปริญญาบุตรศรี ไปได้ไหมตรงนี้เปิดเป็น สัญชัย เปิดไปหน้าประตู รออยู่ครับ ได้โตมาครับทางฝั่งพ่วงซิ่ง บอลนี่มีหลายสเต็ปครับฟุตซอล5คนฟุตบอล7คน ฟุตบอล11คน สตรีทฟุตซอลอนาคตจัดไป ท่ามกลางสายฝน
โด เจ็ดแอฟครับ จะมาแล้วมาหาเราที่ตึกรายการนะครับอ้าวลูกนี้ครับ
บูมสปอร์ตขึ้นนำไปแล้ว
ทีมเกทีครับน่าจะแยกครับ เข้าพรรษาที่บอลมีหลายที่ครับรู้สึกปวดตัวจะมาไม่ครบครับน่าจะแยกย้ายกันไปเล่นที่หนองคองนะครับ หนองตะทองหัวถนนครับหลายที่ครับบอลดีๆครับ
สิทธิชัยพิมพ์ดียิงให้บูมสปอร์ตขึ้นนำไปแล้วครับหมายเลข7 นี่ จักรชัย ยิงไกลอ้าว จักรชัยสอดสาธิกรเลยครับนี่อดีต ตาก FC อดีตกำแพงเพชร FC ครับหมายเลข15บูมสปอร์ตขึ้นนำเป็น2-0เลยครับ บอล11 คน งานหนักของทางฝั่ง KT Advance นะครับ ฝั่งนี้สนามหนึ่งกำลังจะแต่งมุมครับ กระชากหนีออกมาได้ครับ ธีรพงศ์มณิกาเปลี่ยนแล้วทางขวาให้สัญชัยทิพย์อยู่ สัญชัยแตะบอลแรกยาวไปหน่อยครับ โดดบังไว้ได้ครับตรงนี้ทางหมายเลข5ของทางฝั่งทีมนี้ ปริญญาบุตรศรีครับ
รอบ16 ทีมนะครับเราจะจับฉลากประกบคู่ใหม่ครับ สายเดียวกันเราจะไม่ให้พบกันนะครับ เทใดส่งมา2ทีมเราก็จะไม่ให้พบกัน
ฝั่งนี้มีสกอร์เกิดขึ้นเลยครับ เริ่มจากเกมทางฝั่งซ้ายครับ พ่วงซิ่งเกียร์ไกลโอ้โหนี่ ธนานันท์แตะหนีออกมาทันไหมธนานันท์สู่เชียง ไหลขึ้นหลังให้ธีรพงศ์คณิกา ธีรพงศ์เข้ากลางมาให้ภาคภูมิหุ่นเที่ยงยิงไกลครับโอ้โหบอลทางก็ไม่ได้ โอ้โห สามเต็มข้อเข้ากรอบแต่ว่าไม่เป็นประตู โดนชนคานครับแต่มุมของพ่วงซิ่งครับ
เรียนเชิญครับผู้กองปัญญาครับผู้กองปัญญาบางชื่นครับ ที่เป็นรายการแล้วครับ นี่ก็อีกหนึ่งผู้เล่นครับของบอลแสงครับ แต่ตอนนี้ได้รับปัญหาบาดเจ็บ ในด้านหัวเข่าครับพักรักษาตัวอยู่ครับ
หนักแน่น ทรงพลัง แต่ทุ่มครับ ทีม คูโบต้า เลข15อภิชาติละห้อยนะครับ
โอ้ บอลแสนเอครับไว้จอมใจได้ครับ จะต้องมานะครับทีที่ได้เจอครับโอ้โหหนักครับบอกว่าหนักนะครับตัวที่เด็ดมานะครับบอกแสนเอครับจะต้องครับ ซ้ายมหาการครับตัวนี้ ยิงเล่นเข้าครับ
หมดครึ่งเวลาแรกครับทีม สีแดงพ่วงซิ่ง เสมอกับทีมคูโบต้าสีน้ำเงินอยู่ครับ0-0เดี๋ยวสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ ฝั่งนี้ก็กำลังจะมีการ สุทธิชัยทีมดีครับ
คุณเต้ยครับเดี๋ยวช่วยเป็นโค้ชเด็กให้ทีม น้ำดิบ FC นะครับ